สามสิบ วัน สามสิบ เคสประทับใจวันนี้จะเล่าเคสที่ สิบ เป็นเคสที่น้องเข้า Management Trainee ได้ล่าสุด ซึ่งเขามาเรียนต่อคลาส five Day Enrichment รอบที่ สอง ทำไมจะต้องเป็นแบบนั้นพี่ลักษณ์ซึ่งสมัยก่อนพี่ลักษณ์ไม่มี five Day เมื่อก่อนมีแค่ สอง วัน ซึ่ง สอง วันมันเหมาะกับไปโครงการ Management Trainee ที่ไม่เกิน ห้าสิบเค บวก จนคลาสพี่ลักษณ์ถูกปรับเป็น สอง วัน สาม วัน ห้า วันและ เจ็ด วัน ซึ่งน้องเขาบอกว่าพอไปจริงนะไอโครงการ Management Trainee เขาโฟกัสโครงการ ห้าสิบเค ทุกที่ได้ทำงานกลุ่มหมดปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะมาฝึกเรื่องของการวิเคราะห์เคสเพิ่ม เพราะคลาสสองวันเราจะเน้นฝึกการสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นพอมา upskill เพิ่ม ผ่านรอบ เอช อาร์ ได้มาถึงรอบที่เป็นการทำงานกลุ่มมีปัญหา เขาเลยบอกว่าพี่ลักษณ์ขอมาเรียน five Day Enrichment เพิ่มได้ไหม เพราะว่าเขาอยากจะมาเติมเรื่องนี้ ปรากฏว่าเรียนไปเพิ่งจะจบได้ไม่เท่าไหร่ยังไม่ถึง สองสาม เดือนนะ เขาเข้า เอ็ม ที ได้แล้ว ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่ามันคือสิ่งนี้นะ ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองยังพลาดอะไรต้องมา upskill แม้กระทั่งเคยเรียนกับพี่ลักษณ์ไปแล้วหนึ่งคลาส แต่ถ้าคุณมีปัญหาเยอะหนึ่งคลาสไม่พอนะ จะต้อง upskill คลาสที่สอง ซึ่งไม่ใช่ทุกคนบางคน เช่น คนที่มี leadership ในตัวมามากๆ แล้วเป็นประธานเป็น head เป็น leader ไปประกวดชนะเลิศระดับประเทศบาบาบา คนที่มีลักษณะเหล่านี้จริงๆ seven day exclusive หรือนะคะ five day enrichment จริงๆ ก็สามารถเข้าได้แล้ว ประเด็นก็คือว่าถ้าใครที่ไปเองแล้วตกมาหลายโครงการ คนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะต้อง upskill สองคลาส เพราะการเข้าคลาสครั้งแรกคือการทำให้ mindset ของเขามันฟูขึ้นมา พอ upskill รอบที่สองเขามั่นใจขั้นสุด เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าใครที่ไปลองลงสนามด้วยตัวเองแล้วไปตกมาบ่อยๆ พี่ลักษณ์จะบอกเวลาแก้ปัญหาของพวกเรามันแก้ยากกว่ามากนะ เพราะในจิตใจพวกเราเชื่อว่าเราไม่สามารถแล้ว พอพี่ลักษณ์มาแก้ พี่ลักษณ์สังเกตว่าต้องแก้ mindset ก่อนแทบจะทุกครั้งเวลาคนที่เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นการฝึกเยอะๆจะทำให้เราเริ่มจะเก่งขึ้น แล้วกว่าที่เราจะเชื่อว่าตัวเองเก่ง เราต้องต่อไปคลาสที่สองอะกว่าที่คนคนหนึ่งที่เห็นว่าตัวเองไม่เก่งเพราะไปตกมาหลายโครงการ กว่าจะแก้เขารู้สึกว่าตัวเองกลับมาเก่งได้นะ มันต้องเกิดจากการมาเรียนชั่วโมงที่สามวันที่สามวันที่สี่ด้วยซ้ำและบางคนอาจจะไม่พอต้องกลับมาเรียนต่อคลาสเพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าใด ๆ ก็ตามแต่ไม่รู้ว่าเราอยู่ในเวอร์ชันไหนโอเคไหมอยากจะให้ upskill ตัวเองขั้นสุด เพราะยังไงก็ตามนะ เอ็ม ที คุณจะมีโอกาสมากๆแค่ สอง ปีหลังจากจบ เพราะถ้าหลังจากนี้คุณจะไม่มีโอกาสเป็นคนพิเศษแล้วนะ เราจะกลายเป็น first jobber ทั่วไป ซึ่งชีวิตจะต่างกันออกไป Management Trainee ถูกให้ทำงานยากตลอด environment ของเราก็จะอยู่ใน environment ที่เหมาะสมแก่การเติบโต เราจะเก่งมากๆจากการอยู่ตรงนั้น เราจะได้รับโอกาสยากๆ แล้วไปนำเสนอ present งานผู้บริหารระดับสูง เราจะโปรโมทขึ้นตำแหน่งได้เร็ว fast track และเงินเดือนก็สูงด้วย ประเด็นคือถ้าเป็น first ไอ้ first jobber ทั่วไปไม่ได้มีโอกาสเหล่านี้ เพราะว่าอะไร เรากำลังอยู่ under manager ชั้นสุดท้ายขององค์กร ซึ่งเราเป็นคนสุดท้าย เขาไม่ได้มองว่าเราเก่งและมีความสามารถขนาดนั้น สิ่งที่เรากำลังทำไม่ใช่เรื่องเหนือเมฆ เป็นสิ่งที่ใครต่อให้ไม่ใช่เราคนอื่นก็ทำได้ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่า first jobber จะถูกฝึกนะให้รับคำสั่งโดยที่พอเราทำไปเรื่อยๆ เราจะกลายเป็นคนเช้าชามเย็นชามอะไม่ต้องการให้ตัวเองโดดเด่นแค่ทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวันรับเงินเดือนก็พอ นั่นคือสิ่งที่ส่วนใหญ่ first jobber ทั่วไปจะเป็น เพราะ การเป็น first jobber เงินเดือนไม่ได้เยอะ เรารู้สึกไม่แตกต่างทำไมต้องทำตัวให้โดดเด่นได้เงินเท่าเดิมหรือปะในขณะที่ management trainee จะต่างออกไป เงินเดือนก็มากกว่า โอกาสก็มากกว่า ได้เจอสิ่งปัญหาก็มากกว่า ปัญหาก็ใหญ่กว่า แล้วก็ได้เจอสิ่งแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการเติบโต เพราะเมื่อเข้า MT ไปได้เราต้อง set zero เท่าคนอื่น ต้องพยายาม outstanding ให้ได้ทำยังไงจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ใน management trainee นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องถามกับตัวเองแล้วตั้งใจทำมันนะ จนสุดท้ายนะ จนจบ MT คุณจะได้เห็นมิติที่ต่างออกไป ไปคุยกับเพื่อนนะหนึ่งปีของ management trainee กับหนึ่งปีของ first jobber คุยกันไม่รู้เรื่องนะ ใครก็ตามที่เคยเข้า management trainee หนึ่งปีของเขาพอคุยไปพอไปคุยกับเพื่อนลิ้นเหมือนกัน พอไปคุยกับเพื่อนเริ่มจะคุยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้คนหนึ่งปี management trainee เขาจะโตกว่ามาก เพราะได้เจอเพื่อนร่วมงานที่อายุเยอะกว่า ได้ handle งานที่ยากกว่า ได้มีโอกาสไป present งานกับผู้บริหาร แววตาสายตาความมั่นใจจะต่างออกไป เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกแบบไหน upskill ก่อน เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ upskill เตรียมความพร้อมกับเพื่อนได้ที่ group class โอเคไหมใครที่จะ upskill เตรียมความพร้อมมันจะมี group class group class จะจัดเดือนธันวาธันธันวาวันที่สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด ห้าวันต่อเนื่องวันละสองชั่วโมง สิบโมงถึงเที่ยง ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่า group class ไม่ได้จัดบ่อยๆนะไตรมาสละครั้ง และราคาต่างจาก private class ครึ่งต่อครึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ามีปัญหา budget หรือใครที่กลัวที่จะมาคุยกับพี่ลักษณ์สองคน เพราะ private ต้องคุย active real time นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถทำแบบนั้นได้จะเกิดอะไรขึ้น เวลาเรามาเวลาเราไปนะไป management trainee ไปเอง พอไปพลาดกลับมาเราก็รู้สึกว่า guilty เพราะรู้ว่ามีทางเลือก แต่พอมา up skill ถ้ามาอยู่กันในคอร์สกับเพื่อน คุณยังมีเพื่อนพูดคุยถามตอบ มันจะทำให้เรามั่นใจขึ้น เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือรอบสอนสดโอเคไหมเลือกเข้ามาได้ ในขณะที่ใครบอกว่าพี่ลักษณ์อยากจะเรียนคนเดียว อยากจะเรียนเลยนะ อันนี้ให้ book เป็น private แทนโอเคไหมสามารถ book ตารางได้กับแอดมิน ตอนนี้ยังมี special price ของ seven day exclusive อยู่ จนถึงสิ้นปีนี้นะ seven day exclusive นะคะจะตอนตอนนี้ seven day exclusive มีของแถมคือคอร์สเรียนออนไลน์มูลค่าหมื่นกว่าบาท แล้วก็แถมอีกอย่างนึงคือว่าคุณจะได้ brief final interview กับพี่ลักษณ์นะสามครั้งฟรี เท่ากับว่าคุณได้เจอพี่ลักษณ์สิบครั้งในราคาที่กำลังเห็น special price อยู่ตอนนี้นะ ปกติไม่มี ซึ่งสิทธิ์ brief final interview ฟรี สาม ครั้ง พี่ลักษณ์จะแถมให้ถึงสิ้นปีเท่านั้น ใครจะเรียนมกราจนถึงเดือนมีนาช่วง high season ถ้าจะ book special price เพื่อรับสิทธิ์ฟรีนี้ ต้อง book ก่อนเดือนธันวาคม เพราะหลังจากนี้ของแถมนี้จะไม่มีแล้วนะ จะเหลือแค่คอร์สเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นใครอยากที่จะ upskill แบบไหน มาปรึกษาได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ